สวัสดีค่ะ พบกับช่วง Normoyanawet กับการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงประจำสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้เปิดคำทำนายระหว่างวันที่ 7-13 กรกฎาคมค่ะ สำหรับดวงผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ ในเรื่องทั่วไปเป็นไพ่ Judgment ค่ะ ไพ่คำพิพากษา การได้รับข่าวสารจากสิ่งที่ได้ทำเอาไว้ เป็นช่วงที่บุญกรรมที่ทำไว้จะส่งผลค่ะ และจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ส่วนใหญ่แล้วเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เรื่องการเงินเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ การเงินเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น เริ่มต้นมีการวางแผนเก็บออม วางแผนการใช้จ่ายเงินได้ดีขึ้นค่ะ การงานเป็นไพ่เด็กถือดาบ มีข่าวเรื่องงานที่อาจจะทำให้คุณเป็นกังวลนะคะ กลัวงานจะมีปัญหา การทำงานไม่ค่อยคล่องตัวเท่าที่ควรในสัปดาห์นี้ อาจจะเจอปัญหาหงุดหงิดกับคนรอบข้าง หรือว่าเพื่อนร่วมงาน มีคนคอยสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้ค่ะ เรื่องสุขภาพเป็นไพ่ราชาถือไม้เท้า ร่างกายแข็งแรง แต่ว่าการทำงานหนักแล้วพักผ่อนน้อย จะทำให้มีอาการปวดหัวจากความเครียดได้ค่ะ ความรักสัปดาห์นี้ขึ้นหนึ่งดาบ คนโสดยังมีปัญหากล้าๆกลัวๆนะคะ ไม่ค่อยกล้าเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับใครค่ะ กลัวผิดหวัง คนที่มีคู่แล้วความรักดีราบรื่น มีปัญหากันเล็กๆน้อยๆก็ให้รีบจับเข่าพูดคุย เพราะหากปล่อยเอาไว้นานจะแก้ไขยาก ปัญหาเล็กจะบานปลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ค่ะ